เว้าถึงเรื่องโคกหนองนาค่ะ ผู้ใดว่าผู้สูงอายุเฮ็ดบ่ได้
นี่ล่ะนี่ล่ะ ท่าฟังอันนี้ล่ะ
เออนี่ล่ะ สิพาไปที่จังหวัดนครพนมค่ะ คุณยายชาวจังหวัดนครพนมได้เปลี่ยนชีวิตใหม่ ตัดสินใจพลิกผืนไรนานี่แหละค่ะ ให้กลายเป็นโคกหนองนาสร้างรายได้พออยู่พอกิน มื้อละสี่ร้อยบาท แต่ได้ความสุขกลับมาประเมินค่าเป็นเงินบ่ได้ รายละเอียดสิเป็นจังใดติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
โอ้ยอันยายแก่ละยายละเฮ็ดนามันก็ลงทุนหลายบัดนี้ยายละอยากเปลี่ยนชีวิตใหม่ <laughs> พลิกผันใหม่ ลูกสาวก็ว่าอั่นนายเพนสิมาจกให้แม่ดินเฮ็ดโคกหนองนาบ่เพิ่นว่าซั่นยายก็เอ้าเฮ็ดก็เฮ็ดว่ะเฮ็ดนามานี่ก็หลายปีแล้ววังสองอาทิตย์นี่แหละเพิ่นจกให้หั่นเฮ็ดเบิดเลยห้าไร่หั่นแต่นี่ขึ้นมาพี่ห้าไร่ขุดทีแรกมันก็ไหลลงมาตะพุ่นแหละสระวัดพุ่นแหละบัดนี้มันก็เต็มแล้วเขาก็กักไว้แหละน้ำฝนน้ำอันนั่นนี่แหละมันหงอยู่แต่ขุดทีแรกมันก็บ่หลายเนาะมันบ่เต็มฝั่งเดี๋ยวนี้ทีแรกยายก็หากล้วยมาปลูกก่อนเพราะว่ามันเดือนเมษาเนาะช่วงนั้นเนาะมันก็แล้งแน่ปลูกกล้วยนี่แหละก่อนแล้วนายเพิ่นก็เอาต้นมาลิ้นจี่มักหยังมาให้ปลูกไปเรื่อยๆหั่นแหละยายก็ได้หวยยายอยากปลูกผักบุ้งปลูกนั่นปลูกนี่หั่นแหละแต่เก่ามันบ่มีน้ำก็ได้เอาน้ำขึ้นมาหดเลี้ยงปลาหมู่นี้แหละขายมีทุกป่ายายซื้อมาเลี้ยงแน่นายเอามาให้แน่ปลาตะเพียนปลายี่ซกปลากระโฮปลาเปาะปลานิลปลาตะเพียนหมู่นั่นล่ะปลาดุกก็มียายกะว่าสิบ่ได้ขายปีนี้มันสิเอาบ่ได้น้ำหลาย <laughs> ยายต้องสิเฮ็ดเป็นล็อกปีหน้านี่ใหญ่แน่ละดะเดี๋ยวนี้ก็ได้ปลาดุกกะตัวเฮาแขนแล้วก็มีอนาคตบ่ยายว่ามีเกือบทุกเบิดแล้วได้นี่ผักหวานยายก็ปลูกลำอีลอกหวายมะถั่วมะเขือมีเบิดเลยยายปลูกอยู่นี่อ้อยคั้นน้ำยายก็ปลูกโซนทั้งนั้นมันเทศต้นยางนายายก็ปลูกทั้งโซนทั้งนั้นกับหน่อไม้หน่อไม้กิมซุงอย่างละเล็กละหน่อยนะยายปลูกหั่นรายได้ยายกับบ่ท่านได้หลายเนาะปีนี้ก็ได้บางหันก็ขายผักบุ้งได้อยู่มื้อละสองสามร้อยมะถั่วยายก็ได้ปิดไปขายอยู่มะเขือนี่หันบ่ท่านได้ลงหลายนี่ยายก็ปลูกไปเรื่อยๆนี่แหละบางหันก็ได้อยู่มื้อละสองสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยไปจังสั้นแหละโอ้ยมื้อนั้นยายขุดมันเทศยายก็ได้สิได้ขายลูกสาวลงเฟซข้าวเดียวได้ร้อยกิโลเบิดจ้อย <laughs> สั่งเขาก็โทรมาสั่งได้ขายอยู่คนมีหัน วันนี้ก็ยายก็มาเลี้ยงหอยเลี้ยงอย่างนี้ก็บ่ทันได้ขายเนาะ หอยหอยหอยขมอันนี้ หอยขมไงหากกระพึ่งลงเห็นมันได้ผลก็เลยขยายออก มันออกลูกออกอย่างอยู่ หอยเชอรี่ยายก็เก็บเอาจากป่าผักบุ้งหัน เอามาเทไว้หั่นหาแนวไม้มันกินยายเฮ็ดนายายผันลงทุนหลายจ้างดำกับวันสามร้อยสี่ร้อยเนาะ ยายบ่มีแห้งเฮ็ด อันนี้เฮาเมื่อยเฮาเมื่อยเฮาก็ไปนั่งอยู่ มีแห้งก็ไปหาผักมาให้หอย <laughs> แต่มันทั้งมีความสุข <laughs> ยายเห็นปูเห็นปลาในนาก็มีความสุขนะมีความสุขแบบนึง
น้องเมย์ที่ได้เป็นกอบเป็นกำเลี้ยงเจ้าของได้แล้ว
ค่ะ
คุณยายเลยมีความสุขเด้ได้อยู่กับธรรมชาติ
แม่นเบิ่งมีความสุข
ได้ บ่ได้เลี้ยงหอยเจ้าเคยเห็นไข่หอยเชอรี่บ่หั่น
ค่ะ บ่
สีชมพูงามจังหยังนี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อ
อ๋อ พาไปเบิ่งค่ะ ค่ะ